สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC หลาวอิง เป็นจังไดครับพี่น้อง ได้มีข่าวหยังบอครับพี่น้อง ได้มีข่าวดีหยังบอเกี่ยวกับอีหลาเฮาเนาะ ที่จริงมันก็มีข่าวมาดนแล้วล่ะครับพี่น้อง แต่มันยังบ่ชัดเจนเนาะ มันก็ฮู้อยู่ ทุกคนก็ฮู้อยู่ แต่เพียงแต่ว่า เฮาถ้าเบิ่งว่ามื้อใดสิเปิดเผย เรื่องที่เกิดขึ้นกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับไลอันนะพี่น้องเนาะ สุดท้ายแล้วก็เกิดขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง ก็อีหล่าก็ไปอัดตั้งแต่มื้อนั้นที่ไปอัด ไป เวิร์คพอยต์ครับพี่น้อง ก็ไปอัดหนึ่งก็คือที่ว่าไปอัดเพลงไปเฮ็ดMV จังซี้MV นำสองอย่างเลยครับ มื้อเดียว โอ้ มันสุดยอดครับพี่น้อง สุดท้ายก็ไลอันก็ได้เว้าออกมาแล้วเนาะ ออกข่าวมาแล้วว่าไลอันก็บอกว่าไปฮ้องกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง คือเว้าง่ายๆก็สิปล่อยมื้อวันที่ 31 นี่ครับพี่น้อง 31 เนี่ยใน ยุ้งข้าวเรคคอร์ดแล้วครับ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดแล้วครับพี่น้อง แม่นบ่ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดกะไผก็ถ้าไปเบิ่งถ้าไปฟังกันพี่น้อง เพลงหยังน่ะเฮาก็บ่ทันฮู้ว่าชื่อหยังเฮา เพราะว่าผมก็บ่ทันฮู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ฮู้แต่ว่าได้ไปฮ้องนำกัน คือสิออกรายการก็จักออกรายการมื้อใดบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่าเพลงนี่สิออก มื้อวันที่ 31 นี่ครับพี่น้อง 31 มกรานี่สิได้ยิน แต่ได้ยินว่าไลอันเว้าไปแล้วเนาะว่าเพลงสิออกวันไอ้นั่นน่ะ ไปฟังกันได้ครับพี่น้องนะ ในค่ายของ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับพี่น้อง ของเวิร์คพอยต์ ก็เข้าไป รอได้ครับพี่น้อง มื้อวันที่ 31 ก็น่าสิเป็นตอนเย็นนะครับ ส่วนมากเขาสิปล่อยเพลงกันตอนเย็นครับ บ่แม่น บ่คือไอ้เพลงของไอ้บอสโจ บอสโจสิปล่อยตอนเช้านะครับพี่น้อง ไอ้ส่วน ไอ้กลุ่มนั้นน่าสิปล่อยตอนเย็น ก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ ยุ้งข้าวเรคคอร์ดก็ได้ปล่อย อีหล่าคู่กับไลอันออกมาแล้วครับพี่น้อง ก็ความน่าฮักของอีหล่าล่ะพี่น้อง เห็นแล้วก็ตัวน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ไลอันก็ตัวใหญ่แน่ ส่วนอีหล่าเฮาก็ตัวน้อยๆใส่ชุดเสื้อสีแดง ไอ้ไลอันก็แดงนำผสมครับพี่น้อง เบิ่งก็น่าฮัก น่าฮักอยู่ครับพี่น้อง จั่งใดก็เฮาก็คอยไปติดตามเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ความน่าฮักของอีหล่า ความที่เด่นของอีหล่า ตั้งแต่อีหล่าโด่งดังมาเนาะ ได้มาฮ้องเพลงคู่คนแรกของ อีหล่านอกจากพ่อโจ ก็คือไลอันนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ก็เฮาก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามว่าสิเป็นจั่งใดต่อ ว่าเพลงนี้สิเป็นจั่งใดต่อ และอีหล่าสิไปฮ้องกับไผต่อ ก็จะรอติดตามไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วก็ดีใจกับอีหล่าครับพี่น้อง ดีใจแฮงครับพี่น้อง นี่แหละดับความดัง ความดังที่เฮ็ดให้อีหล่าได้มีมื้อนี้ ได้เฮ็ดให้อีหล่าได้โด่งดังได้หยัง แต่ก็งงครับพี่น้อง อีหล่าเฮาน่ะซื่อๆอยู่ <laughs> <laughs> ในความรู้สึกเบิ่งผมเบิ่งซุมื้อแล้วมันอีหล่าซื่อๆคือบ่แม่นคนดังคือบ่แม่นหยังนะครับพี่น้องเจ็บแขนนี่แหละตั้งแต่เช้าพี่น้อง ตั้งแต่เช้าจักเป็นหยังล่ะ ตั้งโนด ก็เนี่ยซื่อๆคือเฮาเห็นน่ะล่ะพี่น้องบ่ได้คิดว่าเจ้าของโด่งดังบ่ได้คิดว่าเจ้าของเด่นไป ไสก็ เป็นเด็กบ้านๆคนหนึ่งที่บ่ได้ถือโตหยังครับพี่น้องก็มื้อเช้าก็เห็นเข้าตลาดก็คือกันครับพี่น้องเข้าตลาดในตลาดก็ถ่ายรูปจังซี่เนาะขอถ่ายขอหยังก็คือเก่าครับพี่น้องอีหล่าก็บ่เปลี่ยนแปลงครับพี่น้องแล้วก็มื้อนี้ก็ ได้พักอยู่กับไอ้เซียนนนท์นะบ้านเซียนนนท์นะพี่น้องเนาะก็ออกไปตอนเย็นๆก็ พอออกไปล่ะพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ คนก็มาหาคา ถ่ายรูปกับอีหล่าอีหล่าก็ลงไปให้ถ่ายคือเก่าล่ะครับพี่น้องอีหล่าก็บ่ได้คิดถือโตถือหยังไปให้ FC ไปให้พ่อๆแม่ๆถ่ายรูปนำกัน นี่แหละครับความน่าฮักของอีหล่าที่เฮาเห็นอยู่ซุมื้อก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องเนาะ โดยที่บ่ได้คิดว่าเจ้าของดังเด่นหยังเลยครับพี่น้องก็เป็นแบบบ้านๆคนหนึ่งที่ไปไสก็ ในแบบว่าบ่ถือโตถือหยังนี่ล่ะเฮ็ดให้ FC ซุมื้อนี่ให้ FC ฮักเฮ็ดให้ FC แพง นี่แหละความน่าฮักของอีหล่าครับพี่น้อง เสร็จแล้ว พ่อแม่แม่มากอ่ะเข้าแถวยังดีเลยครับพี่น้อง บ่แตกแถว <laughs> ฮู้เลยว่าถ้ามาทายอะต้องเข้าแถวครับพี่น้องกันคันบ่เข้าแถวมันก็สิวุ่นวายแม่นบ่พี่น้องแม่นบ่มันก็สิวุ่นวายเกิดแบบว่าคนนั้นขอทายคนนี้ก็ทายมันก็ถูกต้องแล้วครับพี่น้องเนาะก็เข้าทายก็ คือว่าล่ะครับพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็อีหลาก็เห็นได้โอ้ยได้คำได้มาไล่จากคำที่ว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอ่ะหลายคนนะครับพี่น้องเนาะมาจากอีหยังแน่สักสกลแน่จากไอ้ อีหยังอีกอ่ะ ก็พอหยุดก็ให้อีกไอ้บ่พอหยุดก็ได้มาให้อีหลาคือกันนะครับของคนฝากมาจากคำว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับพี่น้องเนาะคือความสำเร็จของคนที่ ติดตามอีหลาก็เอาไปคำว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเนี่ยเอาไปใส่ คือเพราะว่าทุกคนคิดว่าอีหลาเนี่ยมันเป็นแบบว่า เป็นอีหยังที่แหละ ลี้ลับที่ไม่มีไผฮู้ที่ไม่มีไผเห็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะแต่เฮ็ดแล้วมันสำเร็จตามที่ต้องการตามที่บอกไว้ก็เลยได้เอาเงินมาให้อีหลาจังซี่นะครับพี่น้องนี่แหละก็คือคนที่แบบว่าโอเคอะครับพี่น้องคันได้หลายเขาก็ต้องเอามาให้หลายคือว่าแหละคือพวกผมนี่ก็เคยได้ก็ได้แบบน้อยๆก็ให้น้อยๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่สัตว์แล้วแต่กำลัง มันกำลังโตเฮาเนาะพี่น้องว่าเฮาได้หลายบ่ได้ในซำใดจังซี่เนาะก็ไปซอยก็เอาไปให้อีหลานั่นล่ะครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องก็ จังไดก็เฮาก็คอยติดตามถ้าเบิ่งหนังคายอ้อของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาเนาะว่าเกิดหยังเกิดจังไดแน่มีเรื่องลี้ลับที่ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบใดแล้วก็สิมีในผมเชื่อว่าสิมีในภาพยนตร์เรื่องนี้ล่ะคายอ้อนี่แหละเรื่องลี้ลับของอีหล่าว่าสิมีอยู่ในคายอ้อแท้ๆครับพี่น้องจังใดเฮาก็คอยติดตามโลดครับพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องจังใดก็เฮาก็ถ้าฟังเพลงเด้อพี่น้องเด้อวันที่31ครับพี่น้อง31มกราเนี่ย อีหล่าคู่กับไรอัล นี่แหละครับสองเพลงแรกของอีหล่าที่ฮ้องคู่ จั่งใดก็คอยไปติดตาม คอยไปเบิ่งคอยแยงครับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมครับพี่น้อง อย่าลืมมาติดตามช่องแท็กซี่หลงทางชาแนล คอยติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับพี่น้อง คำว่าแท็กซี่หลงทาง ใครเห็นแล้วก็กดติดตามแน่ครับพี่น้อง ขอให้เป็นกำลังใจแน่ แล้วก็คันเห็นโฆษณาก็ซอยเบิ่งแหน่ครับพี่น้อง สักหน่อยหนึ่ง ให้พอได้มีโอกาสได้เดินทางไปกับอีหล่า มื้อหลังเกิดคันมีรายได้ คันมีเงินสำรองเนาะ จะได้เดินทางไปหาอีหล่า ไปกับอีหล่านะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ตามก็เฮาก็คอยสนับสนุนอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับอีหล่าหลายๆ เรื่องนะก็มันก็บ่คิดว่ามันสิเหลือเชื่อขนาดนี้นะพี่น้องเนาะ หลายๆ เรื่องหลายๆ อย่าง แม้แต่วงสาวน้อยนี่ ซุมื้อนี่เขาให้โหวตหยังเกี่ยวกับวงหมอลำนี่ ก็คนทุกคนก็มาเบิ่งมาโหวตแต่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายครับพี่น้อง เห็นมื้อก่อนก็เห็นบอกว่าได้ 7,000 คะแนน แต่ระดับ 2 อยู่ประมาณ 2,000 นี่ เบิ่งดิครับพี่น้อง มันต่างกันหลาย มันต่างกันแฮง บ่น่าเชื่อว่ามันอีหล่านี่เฮ็ดให้สาวน้อยโด่งดังขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้สาวน้อยถึงได้เป็นวงหมอลำที่ดังที่สุดในประเทศไทยเฮานี่ บ่น่าเชื่อว่าสิเป็นขนาดนี้ได้เนาะ นี่ล่ะครับพี่น้อง ก็บ่มีหยังดอกครับพี่น้อง มันก็มาจากความน่าฮักของอีหล่าซุมื้อนั่นแหละ ที่เฮาเห็นเฮาติดตามนั่นล่ะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็คอยเป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง คอยเป็นคนเบิ่งคลิปเบิ่งหยังไปเรื่อยๆ ซอยกัน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งที่มาติดตามมาเบิ่งมาแยง มื้อนี้ก็ขอบคุณครับ